เมืองทากาซากิเราสนับสนุนการใช้ชีวิตของชาวต่างชาติทุกท่าน หากในตอนนี้ท่านหรือคนในครอบครัวมีอาการป่วยกะทันหัน ท่านจะทำอย่างไร มาตรการรับมือที่ท่านควรปฏิบัติจะแตกต่างไปตามวันและเวลา ก่อนอื่นหากเป็นกรณีฉุกเฉิน โปรดโทร 119 เพื่อเรียกรถพยาบาล หากเป็นช่วงกลางวันของวันธรรมดาหรือวันเสาร์ โปรดไปที่โรงพยาบาลใกล้เคียง ท่านสามารถค้นหาโรงพยาบาลที่รองรับภาษาต่างประเทศได้จากเว็บไซต์ หากเป็นช่วงกลางวันของวันอาทิตย์หรือวันหยุด โปรดไปที่โรงพยาบาลหรือคลินิกที่เป็นเวรตรวจโรคในวันหยุดนั้นๆ ในช่วงกลางคืน กรุณาไปที่ศูนย์สุขภาพกลาง โซโกโฮเกงเซ็นเตอร์ ขณะเดินทางไปโรงพยาบาล โปรดนำเงินสด บัตรประกันสุขภาพ รวมทั้งหนังสือเดินทางหรือบัตรประจำตัวผู้พำนักในญี่ปุ่น ติดตัวไปด้วย อย่าลืมสวมใส่หน้ากากอนามัย และโปรดรักษามารยาทในโรงพยาบาล มีกลุ่มอาสาสมัครที่รับแปลบทสนทนากับแพทย์ให้ท่าน หากมีข้อสงสัยประการใด ท่านสามารถติดต่อสอบถามได้ที่นี่